หากว่าความผิดหวังดังฝนที่โปรยจากฟ้า ทุกครายามใจ สลาย โลกของฉันคงพบแต่ฝนที่ไม่ขาดสาย น้ำตากลายเป็น แผ่นน้ำได้แต่เพียงไขว่คว้าความรักที่พลัดพรากไป หัวใจ ยังคง บอบช้ำ ในทะเลแห่งความกล้ำกลืนกลางคืนมืดดำ ว่ายวน ในความห่วงหา กลับมาได้ไหม อย่าปล่อยฉันไว้ จงกลับมา ฉันจม น้ำตา ฉันทุกข์ใจกลับมาได้ไหม หยุดความเคลื่อนไหว คืนกลับมา ฉันจม น้ำตา ฉันทุกข์ทน
จงกลับได้สติเถิด น้องหญิง
ริน น้ำตาท่วม ทน ความทุกข์ทนไม่หายไป จงรู้ตื่นจากเศร้า โศกเสียใจ มองให้ทัน การจากลา
แม่หญิง เราต่างมีความแก่ ความเจ็บ ความตาย และความพลัดพรากเป็นธรรมดา เธอจงสดับเรื่องของดิฉันเถิด ดิฉันจะเล่าให้ฟัง
ตราบที่ทุกการกำเนิดยังเกิดขึ้นมา ย่อมพบกับการจากลาให้มาคู่เคียงกัน จะจากเป็นหรือตาย สุดท้ายคือพลัดพรากกัน ไม่ต่างกัน แม้ใครจะรักมากปานใด อยากยื้อเอาไว้ให้นานแต่การย่อมเลยผ่าน ยิ่งยึดยิ่งทรมานหากยังเฝ้าเสียใจ ในเมื่อความเป็นจริง ทุกสิ่งคือต้องจากไป ไม่เว้นแม้ลมหายใจของเราด้วยเช่นกัน ให้เธอเฝ้ามองความตายด้วยรัก ว่าสักวันคงต้องมาถึง ความพลัดพรากเป็นเพียงเรื่องหนึ่งซึ่งธรรมดา ก่อนกายสลายหรือตายจากนี้ หนึ่งชีวิตที่มีต้องรู้ค่า ให้ทุกลมหายใจที่เกิดมา ใช้ปัญญาเพื่อการดับทุกข์ให้ตายลงในหัวใจ อยากยื้อเอาไว้ให้นานแต่การย่อมเลยผ่าน ยิ่งยึดยิ่งทรมานหากยังเฝ้าเสียใจ ในเมื่อความเป็นจริง ทุกสิ่งคือต้องจากไป ไม่เว้นแม้ลมหายใจของเราด้วยเช่นกัน
เป็นเพราะเราทีเดียวบุตรสองคนตายเสียแล้วสามีของเราก็ตายที่ทางเปลี่ยวมารดาบิดาและพี่ชายก็ถูกเผาบนเชิงตะกอนเดียวกัน เป็นเพราะเราทีเดียวบุตรสองคนตายเสียแล้ว สามีของเราก็ตายที่ทางเปลี่ยว มารดาบิดาและพี่ชายก็ถูกเผาบนเชิงตะกอนเดียวกัน เป็นเพราะเราคนเดียว
คร่ำครวญเรียกร้อง
เป็นเพราะเราทีเดียวบุตรสองคนตายเสียแล้ว
ให้สิ่งที่รักคืนกลับมา
สามีของเราก็ตายที่ทางเปลี่ยว
น้ำตา มากเกินแม่น้ำใดคร่ำครวญเรียกร้อง
มารดาบิดาและพี่ชายก็ถูกเผาบนเชิงตะกอนเดียวกั น
ให้คนที่รักไม่จากไป หัวใจ ทั้งดวงต้องทุกข์
จงกลับได้สติเถิดน้องหญิง
ขอพระองค์ทรงเป็นที่พึ่งแก่หม่อมฉันเถิดพระเจ้าข้า เพราะว่าเหยี่ยวเฉี่ยวบุตรคนหนึ่งของหม่อมฉันไป คนหนึ่งถูกน้ำพัดไป สามีตายแล้วที่ทางเปลี่ยว มารดาบิดาและพี่ชายถูกเรือทับตาย เผาบนเชิงตะกอนเดียวกัน
อย่าคิดเลยปตาจารา เธอมาสู่สำนักของผู้สามารถจะเป็นที่พึ่งพำนักอาศัยของเธอได้แล้ว เหมือนอย่างว่าบัดนี้ บุตรคนหนึ่งของเธอถูกเหยี่ยวเฉี่ยวไป คนหนึ่งถูกน้ำพัดไป สามีตายแล้วที่ทางเปลี่ยว มารดาบิดาและพี่ชายถูกเรือนทับฉันใด น้ำตาที่ไหลออกของเธอผู้ร้องไห้อยู่ในสงสารนี้ ในเวลาที่ปิยชนมีบุตรเป็นต้นตาย ยังมากกว่าน้ำแห่งมหาสมุทรทั้งสี่ก็ฉันนั้นเหมือนกัน น้ำในสมุทรทั้งสี่มีประมาณน้อย น้ำตาของคนผู้อันทุกข์ถูกต้องแล้ว เศร้าโศกไม่ใช่น้อย มากกว่าน้ำในมหาสมุทรนั้น เหตุไรเธอจึงประมาทอยู่เล่าน้องหญิง ปตาจารา บุตรทั้งหลายไม่มีเพื่อต้านทาน บิดาก็ไม่มี ถึงพวกพ้องก็ไม่มี เมื่อบุคคลถูกความตายครอบงำแล้ว ความต้านทานในญาติทั้งหลายย่อมไม่มี บัณฑิตทราบอำนาจประโยชน์นั้นแล้ว สำรวมในศีล พึงชำระทางไปพระนิพพานโดยเร็วทีเดียว
เวียนว่ายตายเกิดนั้น เกินต้านทานไม่ว่าใคร จงเห็นทางหลุดพ้น อย่างเข้าใจ มองให้ทัน การจากลา
ให้เธอเฝ้ามองความตายด้วยรัก ว่าสักวันคงต้องมาถึง ความพลัดพรากเป็นเพียงเรื่องหนึ่งซึ่งธรรมดา ก่อนกายสลายหรือตายจากนี้ หนึ่งชีวิตที่มีต้องรู้ค่าให้ทุกลมหายใจที่เกิดมา ใช้ปัญญาเพื่อการดับทุกข์ให้ตายลงในหัวใจ
ก็ผู้ใดไม่เห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมอยู่ พึงเป็นอยู่ร้อยปี ความเป็นอยู่วันเดียวของผู้เห็นความเกิดและความเสื่อม ประเสริฐกว่าความเป็นอยู่ของผู้นั้น
จะเพียรผ่านทุกการร่ำลาด้วยความเข้าใจ จะไม่จมทะ เลน้ำตา อีกต่อไป ให้เธอเฝ้ามองความตายด้วยรัก ว่าสักวันคงต้องมาถึง ความพลัดพรากเป็นเพียงเรื่องหนึ่งซึ่งธรรมดา ก่อนกายสลายหรือตายจากนี้ หนึ่งชีวิตที่มีต้องรู้ค่า ให้ทุกลมหายใจที่เกิดมา ใช้ปัญญาเพื่อการดับทุกข์ให้ตายลงในหัวใจ จะเพียรผ่านทุกการร่ำลาด้วยความเข้าใจ จะไม่จมทะเลน้ำตา อีกต่อไป